รักษาการนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรสิริพรเมืองพรหมพร้อมด้วยรองปลัดภูวฤทธิ์สิริเพชรผู้อำนวยการกองคลังอัญชนาอัคราวิวัฒน์บรรดาข้าราชการและเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยกิจกรรมดังกล่าวได้เริ่มขึ้นที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพรมีนางสาวสิริพรเมืองพรหมปลัดเทศบาลเมืองชุมพรปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองชุมพรพร้อมด้วยนายภูวฤทธิ์สิริเพชรรองปลัดเทศบาลเมืองชุมพรนางอัญชนาอัคราวิวัฒน์ผู้อำนวยการกองคลังได้นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งกิจกรรมเริ่มด้วยการสักการะศาลหลักเมืองการไหว้พระภูมิเจ้าที่จากนั้นได้นำขบวนแห่เชิดสิงโตมังกรทองออกแห่และแสดงตามถนนสายหลักในเขตเทศบาลในขณะเดียวกันปลัดเทศบาลเมืองชุมพรและคณะได้นำส้มมงคลแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในโอกาสเดียวกันด้วย
ตรุษจีนทุกปี เป็นวันดีของลูกจีนในเมืองไทย พาลูกพาหลานกราบกรานผู้ใหญ่ จุดธูปบูชาเทวดาฟ้าดิน
เป็นวันรวมรักรวมญาติครั้งใหญ่หมูเห็ดเป็ดไก่ตั้งโตสุรารินไหว้เจ้ารำลึกบุญคุณฟ้าดินให้เรามีกินมีใช้ตลอดมาสินเจียอยู่อี สินนีหัวใจ ให้แข็งแรงให้โชคดีตลอดปีไม่มีโรคภัย สินเจียอยู่อี สินนีหัวใจ ให้ร่ำรวยให้มั่งมีให้ขายดีทั้งปีตลอดไป
ตรุษจีนชื่นบานเทศกาลสำราญของลูกจีนลูกไทยแต่งตัวสะสวยกวยนี้ปีใหม่วันจ่ายวันไหว้ของกินมากมี
อากงอามากับอาเฮียอามวยอาซอคนสวยอาเจก็ใจดีอากูอาแปะและอาเจกอาอี ตรุษจีนปีนี้ขออังเปาซองใหญ่
จากเสื้อผืนหมอนใบ ข้ามน้ำแสนไกลจากเมืองจีน ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ลงหลักปักฐานในพื้นดินไทย
ถึงเชื้อสายจีนแต่หัวใจมันเป็นความผูกพันของแผ่นดินและพื้นใจสินเจียอยู่อีสินนี้หัวใจ ขอให้เมืองไทยมั่งมีสีสุขถึงเชื้อสายจีนแต่หัวใจมันเป็นความผูกพันของแผ่นดินและพื้นใจสินเจียอยู่อี สินนี้หัวใจ ขอให้เมืองไทย หัวใจตลอดกาล
新年唱歌，新年歌，新年唱歌多快乐，歌歌唱得美美听，弟弟唱歌妹妹和。你打鼓，我敲锣，打鼓敲锣好唱歌，大家同唱新年歌。敲锣又打鼓好唱歌，新年歌儿嘛大家唱。新年唱歌新年好，事事如意又吉祥，商家买卖真兴旺，农家年年收成好。国富强，民安康，新年歌儿大家唱，新年歌儿大家唱。新年唱歌，新年歌，新年唱歌多快乐，歌歌唱得美美听，弟弟唱歌妹妹和。你打鼓，我敲锣，打鼓敲锣好唱歌，大家同唱新年歌。敲锣又打鼓好唱歌，新年歌儿嘛大家唱。新年唱歌新年好，事事如意又吉祥，商家买买真兴旺，农家年年收成好。国富强，民安康，新年歌儿大家唱，新年歌儿大家唱。